Har ingen tid, jeg bor her, jeg jobber i Oslo.
Jaha, ni jobbar i Oslo?
Ja, och Göran jobbar i Ski sammen. Och jeg heter prøver jobbe her, og her jobber hele måneden jeg får 8000, 9000. Jeg jobber i Strömstad og Tromsø først, jeg får 30 000. Jeg jobber her, jeg får 10 000 mer. Och jeg ser med Göran, jeg
Nej, nej.
Ja.
Det förstår jag.
Ja. Och i Oslo, de säger jeg kan ikke ha høy sammen Tromsø også. Jeg har i Tromsø 12 år siden. 1 time for 158, nei, 85.
Mm.
185.
Ja.
Når jeg jobber i Oslo, jeg kan, de betaler meg bare.
วันนี้เรามาเที่ยว Strömstad กันนะคะ จะมีตลาดนัดด้วยนะคะทุกคน วันนี้มีตลาดนัดแล้วก็เป็นวันหยุดครึกครื้นกันหน่อยค่ะ เรือตรงนี้เขาจะไปตรงไหนเนี่ย เรือเขาจะไปตรงไหนกัน
ไม่รู้
Var ska de komma från?
De kommer ifrån Kosteröarna.
มาจากไหนนะ เขามาจาก
Ut i havet.
โอ้
Så är det Nordkoster och Sydkoster är två ganska stora öar.
อ๋อ มาจากภาคอะ อีกภาค
เออ มาอีกภาคหนึ่ง มาอีกจากฝั่งหนึ่ง เขามาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มาฝั่งตรงนี้ กำลังมาถึงค่ะ
Nästan som
เป็นเรือโดยสาร
Koh Samet.
เรือโดยสารไปตามเกาะนะคะ เนี่ยค่ะ เขามาจากเกาะอีกเกาะหนึ่งค่ะ คนกำลังมาเต็มเลย โอ้โห คนเยอะมาก ได้อาหารแล้วค่ะ
Vänta på YouTuber.
Varsågod, min man.
Tack älskling att jag får äta min mat.
เชิญอร่อยค่ะ นะคะ
I Sverige, Norge, de har bara lax, stek, men på Tyskland de har mye fisk. Så bra.
เรามาตกปูกันค่ะ เทคนิคของเรา เราทำได้ทุกรูปแบบ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วปู ปูทะเลหากินง่าย นานๆ งบๆ มาแล้วสองตัว
กระโดดใส่เลยอ่ะ ป๊าด โอ้ แม่เจ้า อ่ะ เธอถ่ายใกล้
ได้มาแล้ว ปูใหญ่มากค่ะ ปูทะเล วันนี้เรามาตักปูทะเลกันนะคะ มาสนุกด้วยกันค่ะ ได้แล้วสามตัวแรกค่ะ ประเดิม ตอนนี้เรากำลังมาตกปู ตกปูทะเลสวีเดน หาอยู่หากินแบบบ้านๆ มันไม่ลง น้ำมันไหล มันไม่ลง ต้องหาหินมาแขวนห้อย
ห้อยไก่เหรอ
ห้อยเชือก มันต้องมาแล้วค่ะ นู่นนู่นนู่น มา จับแล้วหนึ่งตัว มาดาม ตัวเบ้อเร่อเลย
เธออย่าก้าวลงไปเด้อ อย่าตื่นเต้นตามปูเด้อ
มันไม่ยอมปล่อย มันไม่ยอมปล่อย อุ๊บ อูอยู่ นี่ ตัวนี้ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ก็เอา เอามาอีกแล้ว
รอพี่น้องแหม อุ้ยอุ้ย
มันไม่ค่อยยอมปล่อยหรอก
ปล่อยแล้ว ตัว
เดี๋ยว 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 เราตัวนี้ก่อน เราตัวนี้ก่อน มันกำลังมา มาแล้ว มาแล้ว
สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน อุ้ย ตัวนั้นกำลังมา วันพาทุกคนมาตกปูทะเล ตอนนี้เรามาทะเลกับต้อหล่าพาเพลินสวีเดน ยังไงวันก็ฝากติดตามช่องต้อหล่าพาเพลินสวีเดนด้วยนะคะ ดูลิงก์ที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะ คลิปนี้ตกปูทะเลสดๆ ไปดูปูให้ดูสั้นๆ มาฟินด้วยกันค่ะ นี่นางเอกของส้มตำนะคะ ปูตัว
มาแล้วค่ะ มาแล้ว
ปูดำแต่ตัวใหญ่ๆ นู่น วันถือที่ตักมือหนึ่งนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
อ้าว มันทำไมเดินไกลล่ะ
เดินหนีเราอ่ะ
ไม่หิวเหรอ แสดงว่าไม่หิว
ทุกคน รอดู รอดู
อ้าว ไม่หิว
ทำไมไม่กระโดดใส่ ปูปกติมันจะกระโดดใส่ไก่เลยนะทุกคน เอาไก่สดมาตกปูนะคะ
ไม่หิวอ่ะ
เดินหนีเรา
เออ ไม่หนี ไม่เอา มันสงสัยอยากโดนสวิงแชร์เอง
โอ้ สวิงควบคุมคอนโทรลไม่ได้ ไปหมดเลยค่ะ เราใช้ไก่สดล่อนะคะ
เพราะว่า
ฝนตกประจวบเยอะมาก ฝนตกประจวบ ปูเยอะหรือฝนเยอะพี่หนุ่ย
โอ้ย มันลอยไปไกล มันลอยไปไกล
เราจะลากมาหาสวิงนะคะ สวิง อุ้ย ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่จริงๆ ค่ะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ส่วนเมนูน่ะพี่ต้อจะมีเด็ดกว่าวันเด้อ เพราะฉะนั้นไปรอชมนะคะ
ไม่พี่
ตัวบักยักษ์
เออ พี่จะเอาไปนึ่งกิน พี่อยากกินนึ่งปู
ตอนนี้คือเราอยากกินอะไร ถ้าสมมติว่าเราขยัน
ไม่ ถ้ามีเวลาหยุดพร้อมกันเราก็มาด้วยกันได้
แต่วันเนี้ยหยุดอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะจ๊ะ
ก็รอเวลาหยุดพร้อมกันถึงจะไปด้วยกันได้ มาอีกแล้วตัวหนึ่ง
เป็นฟัดมากเลย
เดี๋ยวไปทางนู้น เดี๋ยวไปทางนู้น ไม่ต้องรีบ
จะกระโดดลงไปตักแทน
เออ ไม่ต้อง เราก็ค่อยๆ ลากนางมา
โอ๊ย หากินง่ายเนาะ
ใช่
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนไทยแหละ <laughs> อย่าให้
ไม่มีใคร ฝรั่งเขาไม่กินอย่างนี้ไง มันก็เลยของ
พี่ๆ น้องๆ ใน ชอบพูดอีกแล้ว เดี๋ยวก็ดราม่าเข้า
<coughs> ไม่เป็นไร
ในสวีเดนนอร์เวย์อย่าทักมาถามนะคะว่าตรงไหน ไม่บอกนะคะสำหรับแหล่งตกปู
อุ้ย โอ้ย
ไม่ปล่อย
เธอก็เอาสวิงลงต่ำกว่าพี่เนี่ย เออ ให้พี่ได้
หนีจริงๆ นะตัวเล็ก
ทำเป็นเล่นตัว
ตัวบักใหญ่เลย แล้วตัวน้อยไปแล้ว
เออ มันโดน มันโดนตัว
ตัวนี้ใหญ่มากทุกคน ตัวสีน้ำตาล น่าจะมันแก่หรือเปล่า มันถึงเป็นสีน้ำตาล
มันตัว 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 มันตัว
มันถืกเลย
<laughs> อย่ายกหวิงขึ้นนำเอี้ยแหม เอายกขึ้นโลดกะซั่นนะ มันไอ้นั่นแหม
มันกัดไว้แล้ว
มันจะฆ่ากันก่อนนะสิ
อ๋อ จริงเหรอ นี่ตัวนี้ใหญ่มาก
หนึ่ง สอง สาม มันจะมีมาสี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง
รอ รอ รอ
รออีกไหม หรือไม่ต้อง กลัวพลาด
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
โอ้ย ได้สอง
โอ้ย
ได้หนึ่ง ไม่ได้แล้ว ไปใส่ก่อนมาดาม
ได้สอง ได้สอง
เออ
โอ้ย โอเค เอาใหม่ เอาใหม่
พลาดเลย พลาดเลย เราถ่ายมันก็เลย
เรารอให้มันมาเป็นพวง
เออ มาอีกแล้ว
ได้ ได้ค่ะทุกคน มันอยู่ที่เดิม
นู่นออกมาจากใต้ท่อเต็มเลย ตักเลย ตักเลย ตักได้ นาน ไม่ต้องรอนาน
โอ้ my god ครั้งแรกที่อุทัยวันทำได้แบบนี้ ฉันมีความภาคภูมิใจในตัวเอง
จริงๆ พี่ก็ตักเอานะ
จริงเหรอ
เออ
ฉันตักหลายรอบแล้วฉันพลาด ฉันไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
เอาเนี่ยมันไม่กัดเลย เล่นตัวจริงๆ เลยปูวันนี้ ทำไมมันเล่นตัวมากเลยอ่ะ
เอาให้แน่นๆ ยัง
ยัง ได้แล้วทีเนี้ย
โอ้ย
ได้ยัง
หลุดละ
โอเค เอาขึ้นเลย เราอย่าเล่นตัว นี่สองตัวอยู่ตรงนี้ สองตัวสามตัวอยู่ตรงนี้ ปลาดาวก็มี เอามาหย่อนถึงปากไม่กินก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ชึบ นั่น ปล่อยซะดีๆ
โอ้ย ร้อนแล้ว
เออ แล้วจะไต่หนีอาหารไปไหน อาหารมาถึงที่เราไม่เกาะ ดูค่ะ เรามาตกปู เกาะไหมเนี่ย เกาะไหม สะบัดขึ้นฝั่งเลย โอ้ย ไม่ได้ มาดาม ตักเลย หัวสากทวน หัวสากทวน ไหน จับแล้วเหรอ ยัง
ยัง ยัง
น่ะ
อู้ สองตัว บอ ก้อนหิน
<laughs>
เดี๋ยว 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 ยังไม่จับ
เอาไก่ออกเลย ได้แล้ว ได้ปูแล้วค่ะ เบิ่งนี่ ได้เยอะแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ค่ะ อุ้ย ตัวใหญ่มากเลย เอามา อู้ สามตัว ยกเร็วๆ เน่ ใส่ไว้ก็นั่นเน่ เออ
เรือตัวน้อยแต่ตัวใหญ่ก็ไม่มา เอา เอาไปต่อ ไปทางเก่าเลยก่อนนั่น
แป๊บนึง แป๊บนึง
โอ้ ตัวใหญ่มาก มาเองเลยไม่รอด้วย
เออ เออ
ไปอีก
นี่ไงเขียวๆ ตรงเนี้ย นี่ไง ที่รัก Kan du ta kamera till mig? Kan du hålla den till mig?
Jag skulle bara se om jag har fått några.